สมบูรณ์นะคะเกือบสมบูรณ์ เพราะว่าเล็บอันเล็กๆเนี่ยก็ยังแกะออกมาแล้วไม่ขาดนะคะนี่ก็ไม่ขาด อันนี้ก็โอเคนะคะ ได้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันมากอันนี้ เล็บมือนางของเรานะคะ สมบูรณ์นะคะเกือบสมบูรณ์ เพราะว่าเล็บอันเล็กๆเนี่ยก็ยังแกะออกมาแล้วไม่ขาดนะคะนี่ก็ไม่ขาด อันนี้ก็โอเคนะคะ ได้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันมากอันนี้ เล็บมือนางของเรานะคะ
You fry it? Oh, perfect. Look like the one that in the picture. Gosh. Thank you, babe. Pretty heavy, huh? Oh, wow. Oh, why they got home already? I didn't do anything yet.
I'm trying to get out.
<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เช้าวันถัดมานะคะ เราก็จะมาทำการทำเล็บมือนางนะคะ อยู่ที่เมืองนอก ไม่มีเล็บมือนางกินเราก็ต้องสรรหานิดนึงนะคะ ก็ต้องหัดทำเองก็เจี๊ยบก็ไม่เคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เราก็มาทำพร้อมกันดูซิว่าภารกิจวันนี้จะเป็นไปด้วยดีไหมนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ที่เห็นเขาทำกันนะ เขาก็ตัดตรงช่วงนิ้วนะคะตัดกรีดนะคะกรีดตรงเป็นนิ้วๆเนี่ยค่ะตรงเนี้ยเจี๊ยบก็ต้มประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่นะ แต่สงสัยจะต้มแล้วก็แช่แช่เบกกิ้งโซดาค้างคืนนะคะ แล้วก็จะใช้เครื่องมือ เพราะว่ารู้สึกว่ามันกรีดจริงๆอ่ะเขาใช้มือกันก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะมันเป็นข้อใช่ไหม เขาหักเนี่ย เจี๊ยบเห็นเขาหักอย่างเงี้ย แต่ทำไมเวลาเจี๊ยบกรีดแล้วมันก็ยังดึงๆอยู่นะ พอแช่เบกกิ้งโซดาคืนนึงมันดึงๆนะ มันกรุบกรุบกรอบกรอบๆยังไม่ได้เคี้ยวนะแต่กรุบกรอบแล้ว เดี๋ยวดูซิว่ายังไงเนี่ย ไม่ถนัดนะคะ ก็อันแรกเหมือนกัน จะรอดไหมคะวันนี้ ซื้อมาตั้งสองห่อใช้เครื่องมือดีกว่า เห็นเขาใช้นี่กันเนาะ อยากกินมากอะ่ะ เนี่ยมันก็เป็นข้อๆนะคะ เขาบอกว่าก็ให้มันหักๆโยกออก อุ๊ย มันก็ออกดีนะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าเนื้อหนังมังสา มันก็ยังไม่สวยงามนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเจี๊ยบเหมือนกันที่ทำเล็บมือนาง ก็ไม่เคยคิดนะว่าชีวิตนี้จะต้องมายืนทำเล็บมือนางกินเอง เนี่ยค่ะชีวิตของคนเมืองนอกนะคะ ไม่ได้ง่ายโอ้ทำไมมันออกยากขาดแล้วค่ะ เออ ตลกอ่ะ ดูสิ หลุดเลยอ่ะ นิ้วด้วน แต่ก็พอได้นะคะ แต่ก็ไม่สวย มันอันแรกอะเนาะ เดี๋ยวก่อน มันต้องทำให้มันชำนาญนะ ค่อยหักๆไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆหักๆ บางคนเขาไม่ใช้เครื่องมือที่เห็นเขาทำกันนะ เขาก็ใช้เล็บนี่แหละหักๆแซะเข้าไป แต่ของเราเจ๊คิดว่าจะต้มไก่ต้องนานกว่านี้นิดนึงหรือไงไม่รู้ หักหมดเลยอ่ะเพื่อนๆ ขาดหมดเลยนะคะ ครั้งแรกอยากกินมาก สงสัยจะไม่ได้กินละเล็บมือนาง สงสัยจะยำทั้งทั้งตะกร้าแบบนี้แหละ ดูมันยากไงไม่รู้อะเพื่อนๆคนไหนเคยทำมั่งยังเนี่ย แต่อยู่เมืองไทยไม่ต้องทำหรอกมั้งเนาะ หากินเอา แต่ที่เมืองนอกมันหาไม่ได้อะสิเล็บมือนางอะยังจะทำศัลยกรรมไก่ไงไงไม่รู้ แต่ว่าพอแช่ขึ้นมามันดูฟูเด้งเด้งดึงดึง โอ้เพื่อนๆเจี๊ยบก็ไม่แน่ใจนะว่า คนที่เขาขายเล็บมือนางตามตลาดบ้านเราอะเนาะเขาไปรับมาคนที่เป็นโรงงานทำนะเขาทำได้ยังไงมันไม่ใช่ง่ายๆอะ เขาก็คงทำจนชินแล้วเนาะแต่เราเนี่ยมือใหม่ ดูมันก็ยากๆอะนะคะก็ค่อยๆหักไป แต่เจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบ เอ๊ะแต่ถ้าเปื่อยเกินไปมันก็จะยากเนาะเจี๊ยบว่าก็กำลังดีอะดูแล้วมันก็ เจี๊ยบว่ามันเป็นอันแรกของเจี๊ยบมันก็เลยยังยากอยู่ ทำไปเรื่อยๆน่าจะชิน เพราะถ้าเจี๊ยบเลาะปีกไก่ได้เจี๊ยบก็น่าจะเลาะเล็บมือนางได้ แต่เจี๊ยบว่านะเพื่อนๆเจี๊ยบคงจะกินทั้งอย่างกระดูกดีไหม พี่ไปอันหัวเราะเจี๊ยบเมื่อวานเนี้ย ว่าจะทำให้ยากทำไม ก็กินดูดทั้งกระดูก แทะทั้งกระดูก เพราะว่านี่กว่าจะเสร็จตะกร้าหนึ่งเจี๊ยบว่าของใส่วันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ ยืนแทะกระดูกไก่อยู่ตรงเนี้ย อุ๊ย สวยแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ย เจี๊ยบเริ่มทำโอเคแล้วนะ แต่อันแรกอะ่ะ มันยังไม่ชินจ้ะ มันก็ยังมี มันก็ขาดอะมันด้วนไป แต่อันนี้เริ่มดีแล้วนะ เนี่ยดูสิ เจี๊ยบแกะกระดูก แกะกระดูกออกหมดแล้วนะคะ อุ๊ย ถ้าได้ออกมาสวยๆเยอะๆนะ ถ้าชินนะเพื่อนๆหูคงมานั่งกินมันมากเลยอะ หืม ตายละ อยากกินยำมากอะยำเล็บมือนางเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าสำเร็จก็มายำ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ยำทั้งกระดูกเนี่ยค่ะ เฮ้ย เจี๊ยบเริ่มชินแล้วนะ เริ่มได้อยู่ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็งงเหมือนกันแหละ เขาบอกว่ามันก็หักๆโยกๆไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นข้อๆ แต่ว่าใช้เครื่องทุ่นแรงก็ดีนะเนี่ย มันก็คือ มันก็ง่ายดี ตายแล้ว วันๆ หาแต่เรื่องจริงเลย เนี่ย ก็ค่อยๆแทะ แซะออก มันก็มีกระดูกตรงอุ้งมือนะคะ เนี่ย คนเรานี่ก็สรรหาทำเนาะ เนี่ย ค่อยๆเลาะออก ถ้าทำสำเร็จจะอร่อยมากเลยนะ ยำมือเล็บมือนางเจี๊ยบเนี่ย เล็บเนี้ยมันออกยาก ก็ด้วนไปหน่อยนะ เนี่ยเขาก็โยกโยกเขาบอกว่าให้โยกโยกหักหัก เละ แกะ นี่ ก็เละไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไม่ชิน จะสำเร็จไหม ถ้าไม่สำเร็จก็ <laughs> ขอประทานโทษนะคะเพื่อนๆครั้งแรกในชีวิตด้วยความอยากกิน แต่ถ้าไม่สำเร็จเราก็ เราก็จะยำ ยำ แล้วก็ดูดไปแทะไปอย่างนี้อะเนาะ แต่อยากจะกินสบายสบายนะ นึกถึงเล็บมือนางเมืองไทยดูเละหมดละ ตายแล้วเรา นี่ ก็ได้อยู่นะ เละหน่อยนะคะ <laughs> ปิดไว้ปิดไว้ เนี่ยได้แล้วเพื่อนๆไม่มีกระดูก กระดูกเอาออก นี่เล็บมือนางนะคะ ตรงช่วงอุ้งอุ้งมืออ่ะ มันก็ออกมาสวยอยู่เพื่อนๆ แต่ช่วงเล็บอ่ะ เจี๊ยบทำไม่สวย ช่วงนิ้ว นี่หักออกมานะคะ ดีโบนเนี่ย หาย เหลือข้อหนึ่งตรงนี้ ใครจะมานะสูงมั่งนี่เหรอ เพื่อนๆคงไม่สนใจหรอกเนาะที่เมืองไทย เพราะว่าที่เมืองไทยซื้อเอาดีกว่าไม่ต้องมายืนทำ แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้นะคะ อยากจะรู้อยากจะเห็นขั้นตอนการทำก็จะต้องเป็นเหมือนเจี๊ยบ นี่นะคะ เสร็จหมดแล้วข้างใน อุ้ยก็ได้พอได้กินอยู่นะ ก็ดึงๆนะเนี่ย เนี่ยดู โอ้อวบอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวมายำเล็บมือนางกันเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้เป็นตัวที่แกะแล้ว ทำต่อไปเรื่อยๆ มันต้องใช้ความอดทนอะ แล้วก็อาศัยความชำนาญนะคะ ถึงจะได้ทาน นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะสำเร็จไหม จะได้ทานไหม แล้วเดี๋ยวมายำให้ดู
ตั้งใจเราต้องทำให้ได้เนาะ แต่อาจจะมีผสมมั่งนะคะ เอาแบบมีกระดูกมั่ง ไม่มีมั่ง เพราะว่า โอ้โห ดูท่าทาง นานอยู่ มีดจะบาดมือป่ะ นี่ เขาก็เหมือนแบบเลาะเลาะก่อนนะคะ ใช้นิ้วเลาะ เลาะตามกระดูกให้เอ็นมันออก มันจะได้หักง่ายๆนะคะ ทำอันที่สอง อันที่สามก็เริ่มชำนาญอยู่นะ เนี่ย เหมือนเลาะออกก่อนเนี่ย เอาเล็บเรานี่แหละเสาะค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เนี่ย เพื่อที่ จะได้ความสวยงาม เออ ใช่ใช่ เลาะก่อน นะคะ โห ยากดีเหมือนกันเนาะ พวกที่เขาทำเป็นโรงงานนี่เขาคงแบบชำนาญแล้วเนาะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็แงะแงะออกมาอย่างนี้นะคะแล้วคราวนี้ก็เอาเล็บ เอานิ้วเนี่ยหมุนบิดนะคะ บิดตามข้อ นี่ได้แล้วอุ๊ยอันนี้เริ่มสวยแล้วเห็นปะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว มีหนังครบบนนิ้วนะคะ นี่เราก็หักไปเรื่อยๆ ถ้าสำเร็จเราก็มาเจอกันตอนยำ นี่กระดูก อุ๊ยเพื่อนๆสวยแล้ว เริ่มได้แล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆคิดดูสิ ถ้าจะทำสำเร็จนะ มันคงอวบอั่นมาก อันนี้ที่แกะไปแล้วเนี่ย มันดูอวบอั่นมากเลยอะ คงกรุบๆเลยเนาะ เสียใจด้วยนะคะ วันนี้ทำกินคนเดียวค่ะ เพราะไม่มีความสามารถทำให้เพื่อนๆกินได้ ค่ะ นี่หมุนออกมา ก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึง เพราะครีมนี่มันสามารถตัดง่ายกว่านิ้วเรานะคะ เนี่ย ดึงออกมาใช้ครีมง่ายกว่า ครีมตัวเนี้ย ไปยืมอุปกรณ์มาล้างแล้วนะ แต่ยังดำอยู่ ด้วยความมานะและอดทน <laughs> สรรหาค่ะ อุ๊ย ออกมาหมดแล้วเพื่อนๆ เหลือตรงตรงนั้น เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะคะ ก็แซะไปอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แซะไปทีละนิ้วนะคะ เจี๊ยบคิดว่าเดี๋ยวเจี๊ยบชำนาญขึ้นแล้วนะ เริ่มสวยละ เนี่ย ก็เริ่มแซะออกจากกระดูกก่อน
ที่แกะแล้ว เรียบร้อย เราก็มาแกะกันต่อ ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีเวลาก็ทำนะคะ เจี๊ยบคิดว่าถ้าเจี๊ยบทำไปนานๆบ่อยๆ หลายๆอัน อันหลังๆจะเริ่มสวยแล้วแหละ ยังมีอยู่ข้อกระดูกตรง โอเค สำเร็จแล้วค่ะ อีกหนึ่งอันนะคะ ก็หน้าตาเล็บมือนางของเจี๊ยบนะคะ ก็แกะออกมาได้ใช้ได้นะ สวยอยู่ อันนี้สวยนะ เกือบสมบูรณ์นะคะ เกือบสมบูรณ์ เพราะว่าเล็บอันเล็กๆเนี่ยก็ยังแกะออกมาแล้วไม่ขาดนะคะ อันนี้ก็ไม่ขาด อันนี้ก็โอเคนะคะ ได้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันมากอันนี้ เล็บมือนางของเรานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนใกล้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามายำพร้อมกันนะคะ ก็อยากจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูเล็กๆน้อยๆในวิธีการทำมามีมานะอดทนหน่อยนะคะ อยากจะกินเล็บมือนางมากเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ขาวออกมาสวยนะคะเนี่ยเนาะใช้ได้อยู่นะ ก็ได้ไม่หลายอันมาก แต่ว่าก็ถือว่านะคะ ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกกับการทำเล็บมือนางก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ใช้ได้ ก็พอได้กินอยู่นะคะ ได้กินคนเดียวนะ ไม่ให้ใครกิน เพราะว่ามันยากอะนะคะ ได้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันตอนจบเลย ก็สวยงามตามท้องเรื่องอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้นะคะ
Yeah, I just uh, but then I downloaded and sent her a text, but then you didn't reply on the
Oh,
Uh,
wow. It came out pretty good.
I looked at the tree this morning and it looked like it got water from the connection
Oh, really?
last night, so it'll get watered today tomorrow morning when I check, but the roots are still watered.
I think, yeah, maybe easy. It's a good idea. So.